หลวงปู่มาจากวัดป่ากุง บอกญาติโยมว่าบ่ต้องบอกเพิ่นแค่ดอกอาหารบ่อึดว่าซั่นดอกอะไรมาแล้วก็โอ้ยอมคือกันมาอะไร อาหารกายหลาย เห็นว่าเราก็ต้มขนมเรียกว่าอาหารกายอาหารใจบ่ได้ซื้อให้พากันจะถิ่มเด้ออาหารใจคือลม พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้เพราะดูลม จะไปดูหลายสังขารร่างกายเกิดแล้วแก่เจ็บตาย สรุปสุดท้ายอีกเต็มไปด้วยของไม่สะอาด นะเห็นบ่ล่ะในสังขารร่างกายเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆถ้าเอาธรรมะมาแปล นอนกอดของบูดของเน่า กระสอบห่อของปฏิกูลเดินได้ เอาธรรมะมาพิจารณา ดีอกดีใจเห็นพระเจ้าพระสงฆ์หลาย เคยรู้จักเพิ่นสมัยเพิ่นอยู่ปูน บ้านสวนกล้วยอยู่จังหวัดเลย นำหาเพิ่นกลางค่ำกลางคืนก็เลยรู้จักกันมาอยู่เรื่อยๆถ้าเอาธรรมะมาแปลก็ไปว่ามาเยี่ยมทุกมื้ออยู่ ได้ยินประวัติเพิ่นเคยถามเพิ่นจังใดจังคุ้มพระได้พระหลายไปนี่สิคุ้มยากเองหยังพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนแล้ว นั่นเพิ่นเฮ็ดนำพระพุทธเจ้าก็บ่มีปัญหาเด้ คนเฮาเฮ็ดนำกิเลสเจ้าของ พระเจ้าสอนให้เบิ่งลมถ้าเบิ่งลมเข้าลมออก สบายเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดได้เป็นเพียบเลย นั่นแหละเพราะฉะนั้นพยายามให้อาหารใจตั้งต้นชีวิตใหม่ของเก่า ปีเก่าผ่านไปแล้วเคยนั่งสมาธิภาวนา1 นาทีปีใหม่ไปแล้วก็2 นาที3 นาทีทุกมื้อทุกมื้อนะ เวลาเฮาเสียชีวิตเฮาสิรู้จักทางไปเด้กันทั้งมีชีวิตอยู่รู้จักทางไปสวรรค์ ลมหายตายไปแล้วก็รู้จักคือเก่ากันมีชีวิตอยู่บ่เคยเห็นทางไปสวรรค์ มีแต่ทางไปนรก เจ้ากรรมนายเวรเพิ่นสิถาม ตายายตั้งใจว่าสิไปเกิดเป็นมนุษย์พบพระศาสนาพบพระพุทธศาสนาแล้วรู้จักทางไปสวรรค์นิพพานบ่ ตอบพระเจ้าบ่ได้มาจากเมืองใดมาจากเมืองนรก รู้จักว่านรกคือหยังร่ำรวยสวยงามสองหม้อนี่ละหม้อใหญ่ๆอันรู้จักบุญก็รู้จักนรกคนตัวรู้จักว่าน่ะบุญบุญอยู่ที่ลมมันมีลมก็ยังอยู่ได้ก็บ่มีลมก็ไปจ้อย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสเมชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยถามณิโชติราโสยถา โย เววัชชันตุสัพพะโร โค เวนัสตุมาเต ภวัต วันตารายโย สุขิ เต อายุโก ภวะอภิวันตนาสิ ริสเนจังวุธา ปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง อา รังทุกขโลกภยาเวลาโส กาสันตุจุปาตวา อเน กา อันตรายา เวนัสสันตุจเต สัสสะสยเส เตธนาราภังโส ติภาคยาสุขังภารังสิริอายุจวันโน จะโภคังวุเท กยัสวาสตวาสาจะอายุจะเสวะเส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังการังรากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพ การังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพ การังราคันตุสัพพเท วตัสสะภะสังฆา นุภาเวนะสทาโส เท ภาวันตุเต